สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ การเปลี่ยนแบตของ vivo นะครับ y ห้าห้า นะครับ ตัวนี้แบตบวมนะครับ เก็บแบตไม่อยู่นะครับ เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผม ปิดเครื่องก่อนนะครับ นำซิมออกเลยครับ อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ ตัวงัดนะครับ ไขควงสี่แฉกนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ช่องใส่เมมนะครับ โอเคเลย งัดฝาหลังออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม งัดตรงช่องใส่ซิมนะครับ ตัวนี้จะงัดง่ายนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงช่วงนี้ระวังนิดนึงนะครับ ปุ่ม power ปุ่มลดเสียงเร่งเสียงนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ฝาหลังนะครับ ต่อไปนะครับต้อง ถอด แบตนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ งัดฝาครอบออกก่อนนะครับ ตัวนี้ค่อยๆงัดออกมานะครับ แบตเครื่องนี้ โอ้โหบวมมากเลยนะครับ อันตรายนะครับ ต่อไปนะครับ ดึงตัวเลขหนึ่งนะครับ จะมีหนึ่งและสองนะครับ อย่างนี้นะครับผม ดึงตัวสองนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ดึงไปทางขวามือนะครับ เลขหนึ่งนี้ เอาติดไว้นะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย วาย ห้า ห้า วาย ห้า ห้า เปิดเครื่องเทสก่อนเลยนะครับ โอเคขึ้นปกตินะครับ ติดเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้มีกาวอยู่นะครับ ใส่กลับที่เดิมนะครับ ฝาครอบนะครับ ติดฝาหลังกับ ที่เดิมเลยครับ ช่องใส่เมมนะครับ กดเข้าอีกทีนะครับ ใส่ซิมกลับเข้าที่เดิม โอเค ปกติเลย ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ